ไปดูข่าวในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ นายกอบต.สารจิตรรวมพลังจิตอาสาจัดโครงการ 1 คน 1 ต้น ปลูกต้นไม้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 รอบหนองน้ำปู่อ้อ ประจำปีงบประมาณ 2568 ค่ะที่บริเวณรอบหนองน้ำปู่อ้อ หมู่ที่ 5 ตำบลสารจิตร อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย นายธวัชชัย แผ่วง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสารจิตร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ 1 คน 1 ต้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ รอบบริเวณหนองน้ำปู่อ้อ ประจำปีงบประมาณ 2568 อันเนื่องมาจากความเสื่อมโทรมของป่าไม้จึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นและเพื่อให้ประชาชนเกิดความตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับตำบลสารจิตรสร้างความสามัคคีของภาคีเครือข่ายและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลและนายจักริดอุทรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสารจิตรนายวิเชียรมุ้งอย่างผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโบราณหลวงและนางสาววิสุทธิโฉมอบเชยผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแสนต่อนำนักเรียนทั้ง3โรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมนะคะพร้อมด้วยฝ่ายบริหารหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกอบต.จิตอาสาและอาสารักโลกเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้กว่า 200 คน โครงการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนต้นกล้าไม้จากสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดสุโขทัยสำหรับหนองปู่อ้อนั้นมีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน 48 ไร่ขุดลอกไป 35 ไร่ซึ่งได้รับงบประมาณขุดลอกจากกองทัพบกโดยกรมทหารช่างกองพันทหารช่างที่ 11 กรมทหารช่างที่ 11 ค่ายบุรฉัตรตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2567 แล้วเสร็จ 18 เมษายน 2568 ด้วยงบประมาณ 15,078,000 บาทถ้วนเพื่อเป็นแหล่งน้ำให้กับพี่น้องชาวตำบลสารจิตรใช้ในการเกษตรและเป็นแหล่งอาหารอีกด้วย
มาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ และขอให้การจัดโครงการในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิดโครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ1 คน 1 ต้นประจำปี 2568 ณ บัดนี้ครับ
ธนกฤษ ท้าวบุญยืนผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุโขทัยภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน